คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
Permission to get out of the vehicle and set a perimeter.
สวัสดีครับนี่อยู่กับผมเนมินเพจปืนแบล้งค์กันนะครับผมอยู่กับผมแอดมินบูมนะครับกับรอบจัดส่งวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 นะครับวันนี้มีทั้งหมด 5 ท่านนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูมีอะไรบ้างนะครับนะ วันนี้ก็จะมี Sig Sauer P320 นะครับ2 3 กระบอกเลยนะครับนะ3กระบอกเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวจัดโปรเป็นเซตได้เสื้อแถมแล้วก็กระสุน 1 กล่องแม็ก2 magazine นะครับ อันนี้ที่ได้แว่นด้วยคือเป็นวันเกิดเขานะ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ได้กันทุกคนนะ ก็คือถ้าใครตรงกับวันเกิดก็จะได้ของแถมเล็กๆน้อยๆส่วนคนที่ยังไม่ได้ก็ต้องรอให้วนถึงวันเกิดนะครับอ่ะแล้วมาของคุณจินดานะครับนะ ก็ของคุณจินดาก็เป็น Sig Sauer P220 เช่นกันนะครับ แต่ที่ไม่ได้แว่นก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นวันเกิดนะครับ ก็พร้อมเสื้อแล้วก็ศูนย์หนึ่งกล่องนะครับนะ แล้วมาของคุณบัญชานะครับ เป็นอันนี้ที่ไม่ได้เสื้อ เพราะว่าเขาสั่งซื้อในราคาโปรนะครับ โปรที่ลดมากนะครับ เลยลดโปรพิเศษเลยนะครับ แล้วก็มาสั่งซื้อกระสุนที่หลังนะครับ ตอนก่อนส่งนะ ก็โอเคนะครับนะ ก็จะได้ปืนกับกระสุนนะ อันนี้คือเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เองนะครับ ก่อนที่จะส่งคือทันรอบนะ แล้วก็มาเป็น CZ XR 75นะครับของน้องจัดจ้านนะครับนะก็อย่างขาประจำของเรานะครับแต่พรุ่งนี้จะเป็นของคุณอนุภาพนะก็ขาประจำซิกนะ3กระบอกนะครับแล้วก็มาเป็นกระสุนนะเพิ่งสั่งมาเมื่อกี้เองนะครับนะก็ยังทันตัดรอบอยู่นะครับเพราะว่าเราจะตัดรอบทุกบ่ายสองนะถ้าเลยบ่ายสองก็คือจะเป็นของอีกวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวดูเรื่องระบบเลยนะครับ กับ CZ XR นะครับ CZ 75นะครับอันนี้จริงๆไม่มีอะไรนะครับก็จะมีโค้ดให้ดูโค้ดแล้วกัน725นะครับนะ ของน้องจัดจ้านนะครับ ก็ตัวนี้นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine ร่วงเลยนะครับเสียงสไลด์เพราะนะครับคันขวาสไลด์ไม่มีติดขัดนะตัวนี้เป็นระบบ safe คู่ปรับ safe ขึ้นไปนกขึ้นนะครับลั่นไกไม่ได้นะครับ ลั่นไกไม่ได้ปรับ safe ลงมานะครับ double action ได้นะครับ double single ได้นะครับนะโอเคเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ ผมจะลองคัดกระปลอกทอง3ปลอกเงิน2นะครับนะเพราะว่าตัวนี้จะเน้น ปลอกทองนะครับ แล้วก็ปลอกเงิน2นะครับรวมเป็น5นัดนะนี่นะทองเงินต่างกันนะ แต่ CZ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมบอกเลยเพราะว่าของน้องจัดจ้านด้วยเพราะเขาซื้อผมไปร่วม10กว่ากระบอกแล้วอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ5นัดนะครับปลอกเงินและปลอกทองนะครับนะ ดูนะ1 2 3 4 5นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ smooth แบบนี้เลยนะครับก็ได้ทั้ง2ปลอกเลยนะครับเสียงสไลด์เพราะนะครับเวลาขึ้น safe เนี่ยจิกลงนิดนึงนะครับจิกขึ้นหน่อยเพราะว่าประกับมันสูงกว่าตัวปรับนะก็ต้องจิกนิ้วขึ้นนะลั่นไกไม่ได้นะปรับขึ้นปรับลงมานะครับลั่นไกได้ double action นะครับ double single นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine ร่วงเลยเสียงสไลด์เพราะนะครับนะถ้าขึ้น safe แบบลั่นยังไม่ขึ้นลำก็ได้นะครับปรับลงมา double action นะครับก็เรียบร้อยไปนะครับของคุณ น้องจัดจ้านนะครับอ่ะ ต่อไปของคุณบัญชานะครับเป็น Sig Sauer นะครับเลขโค้ด292นะครับพร้อมกระสุนปลอกเงินนะอันนี้เลขโค้ด292นะ ก็ได้2แม็กกระสุนปลอกเงิน1กล่องนะครับ marking หลังนะครับศูนย์หลังก็เป็นสีขาว marking หน้าเป็นสีแดงนะครับขึ้นลำยังไม่ได้ขึ้นก็จะยังไม่มีจุดแดงเตือนนะ safe เตือนเมื่อเราขึ้นลำนะครับ ลั่นไกก็จะหายไปนะครับเป็นระบบ double action นะเดี๋ยวมาลองดูเราใส่แม็กนะครับลูกหมดสไลด์ค้างไหมลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine ร่วงนะครับเสียงสไลด์เพราะทางขวาสไลด์ไม่มีติดขัดนะ ดูนะ marking แดงเตือนลั่นไกทิ้งนะครับเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ ผมจะลองคัดกระปอกทอง2นะครับปลอกเงิน3นะครับเนื่องจากกระสุนมีจำกัดนะผมเลยคัดได้น้อยนะ กระสุนลูกค้าเมื่อวานขอไปด้วยนะครับนะไปยิงแห้งนะครับ อันนี้5นัดนะครับ ทอง2เงิน3นะครับใส่ทั้ง2ปลอกนะมาลองดูกันนะครับว่าจะดีไหมกับเลขโค้ด292นะของคุณบัญชานะครับนะดูนะ1 2 3 4 5นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างปรับลงไปนะครับจุดแดงเตือนนะครับลั่นไกทิ้งจุดแดงหายไปนะครับนะสไลด์ค้างปลด magazine ร่วงเลยเสียงสไลด์เพราะนะครับ292นะครับ นะชัดไหมนะครับ ของคุณบัญชาระบบปกตินะครับ นะต่อมา SIG ตัวที่2นะครับก็เป็นของคุณจินดานะครับนะอันนี้โปรเซ็ตเสื้อไซส์ M นะครับเสื้อ SIG Sauer นะแล้วก็กระสุน1กล่องนะครับปลอกทองแล้วก็เลขโค้ด298นะครับ marking เหมือนกันศูนย์หลังสีขาวศูนย์หน้าสีแดงไม่มีหลุดลอกนะครับแล้วก็มาดูนะครับเมื่อแรงไม่ขึ้นลำถ้าขึ้นลำแล้วจะเป็นสีแดงนะครับลั่นไกทิ้งจุดแดงหายไปนะครับ double action นะครับเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างก่อนดูแม็กก่อนนะลูกหมดสไลด์ค้าง magazine ร่วงนะครับเสียงสไลด์เพราะคันขวางสไลด์ไม่มีติดขัดนะที่ผมดึงบ่อยๆจะดูคันขวางมันเด้งมาเองไหมนะครับไม่มีติดขัดนะ mark แดงเตือนนะครับเห็นไหมลั่นไกทิ้งหายไปเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับอันนี้อ่ะโอเคกระสุนเด้งมาให้ <laughs> ปลอกเงิน2นะครับนะ แล้วก็ใส่ไปอีก1นะครับรวมเป็น3นะแล้วก็ปลอก ทอง2นะครับนี่นะปลอกทองนะหัวจะใหญ่กว่านะครับนะ อีก2นะครับเป็น5นะครับเหมือนเดิมนะครับมาลองดูการคัดปลอกกันกับเลขโค้ด2298เมื่อกี้292นะโอเคนะนี่298ของคุณจินดานะครับมาดูกันนะครับนะ5นัดเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4 5นะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างแบบนี้เลยนะครับเสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะนะเมื่อเราปรับลงไปเห็นไหม เสียงแน่นเลยอะจุดแดงเตือนนะครับลั่นไกทิ้งหายไปเห็นไหมหายแน่นอนนะครับนะนี่นะ double action ได้ลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine ลงนะครับจุดแดงนะครับก็298นะครับนะเห็นไหม ชัดไหมโอเคนะ double action นะครับ298แล้วอันนี้กล่องกระสุนหายไปนะครับเมื่อกี้ ปอกกระเด็นไปโดนนะกระเด็นหายไปเลย
อ๋อเด้ง
กระเด้งหายไปเลยนะครับอ่ะต่อไปของคุณอภิชาตินะครับก็สุขสันต์ท่านเกิดด้วยนะครับก็ได้ของขวัญเล็กๆน้อยๆไปนะครับ Happy Birthday นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับอันนี้เกิดในวันที่17พฤศจิกายนนะครับบอกแล้วเป็นลูกค้าของเราเป็นมากกว่าลูกค้านะครับเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับได้ทุกคนนะไม่ใช่ว่าได้คนใดคนหนึ่งนะก็คือใครวนโดนวันเกิดก็ได้ทุกคนนะครับอ่ะ อันนี้300นะครับไม่เหมือนกับคนอื่นเลยคนอื่นก็298 292นะครับอันนี้300เลย300เลยนะครับนะง่ายสุดนะ marking เหมือนกันศูนย์หลังขาวศูนย์หน้าแดงนะครับไม่ขึ้นลำยังไม่มี marking เตือนนะครับขึ้นลำ marking แดงเตือนนะครับลั่นไกทิ้งเห็นไหมหายไปนะครับอ่ะ double action นะครับเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ นะ ก็ลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine ร่วงเลยเสียงสไลด์เพราะคันของสไลด์ไม่มีติดขัดนะครับแล้วก็ mark แดงนะครับเห็นไหมลั่นไกทิ้งนะครับเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ ผมจะลองคัดปลอกกับปลอกทอง2นะนี่ปลอกทองนะ เห็นไหมหัวจะใหญ่นะครับเดี๋ยวให้ดูปลอกทองนะครับแล้วก็ปลอกเงินนะครับ ปลอกเงิน3นะครับนะ เห็นไหมต่างกันนะครับปลอกเงิน3นะครับรวมเป็น5เหมือนเดิมนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับของวันนี้นะครับของคุณอภิชาตินะครับก็ได้สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับเป็นแว่นตานะอันนี้คือ box set ของเขาแล้วอยู่แล้วได้เสื้ออยู่แล้วอ่ะมาลองดูเลขโค้ด12300 300นะครับนะอ่ะของคุณอภิชาตินะครับ5นัดเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4 5นะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างแบบนี้นะครับนะอย่างที่เห็นนะครับ ตอบลงไป mark แดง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 เตือนนะครับหรือไม่
มาร์กแดง
action นะครับทิ้งไปนะครับเลขโค้ด300นะครับลูกหมดสไลด์ค้างกด magazine ร่วงเลยนะครับนะ
เลขโค้ดใหม่
อ่ะเลขโค้ด300นะครับเร็วหน่อยเร็วหน่อยนะครับรีบนะครับ โอเคนะครับก็รอบวันนี้นะครับรีวิวให้เรียบร้อยทั้ง4ท่าน4กระบอกนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็นกระสุนนะครับคงไม่ต้องรีวิวนะเป็นกระสุนปลอกเงิน1กล่องนะครับของคุณไพรัตน์นะครับนะก็เรียบร้อยนะครับรอบวันที่21นะครับถ้ามีผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เรื่องจากแฟลชอาจจะน้อยนะก็อาจจะมืดๆไปหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าของเรานะครับอย่างที่เห็นในคลิปนะครับผมรีวิวให้ทุกกระบอกแล้วเก็บไว้ใน YouTube ทุกตัวนะครับจึงมั่นใจได้ว่าปืนก่อนไปของคุณปกติแน่นอนนะครับใครอยากเป็นลูกค้าของเราอย่างนี้ลองสั่งสินค้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวรีบแพ็คแล้วส่งให้ลูกค้านะครับอย่าลืมนะครับตรงกับวันเกิดใครคุณได้แน่นอนนะครับสำหรับสมาชิกหรือเป็นลูกค้าของเราในกลุ่มนะก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โอเคครับรอบจัดส่งวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 นะครับแพ็คเรียบร้อยทั้ง 5 ท่านนะครับของคุณจินดาลอยเลิศนะครับของคุณไพรัตน์นะครับกระสุนปลอกเงินของคุณ บัญชาปรีดาจันยานะครับซิกซอเออร์นะครับของคุณอภิชานะครับสุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับให้เป็นของขวัญเป็นแว่นนะครับนะแล้วก็ชุด box set ซิกซอเออร์แล้วของคุณวิทยานะครับนะก็จะเป็นCZ75 นะครับทั้ง 5 ท่านนะครับแพ็คเรียบร้อยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิปทุกเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ